น่าจะรู้ตั้งนานแล้ว เผยวิธีแก้ปัญหาแอร์ไม่เย็น ใช้งบแค่ 250 บาท แถมยังง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วย ช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่มีอากาศร้อนระอุยิ่งกว่านรกเสียอีก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปิดแอร์ เปิดแอร์ และเปิดแอร์เท่านั้น แต่กว่าจะรู้ตัวอีกที ค่าไฟก็เพียบจ้า เล่นเอาซะจนกันไปเลยทีเดียว เล่นเอาซะจนกันไปเลย ที่สำคัญเลยก็คือแอร์ก็ดันไม่เย็นเท่าที่ควรอีกต่างหาก โธ่แบบนี้ก็เสียเงินฟรีๆกันเลยสิ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะวันนี้เรามีเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะทำให้แอร์ของคุณนั้นเย็นสบายขึ้นด้วยงบประมาณเพียงแค่ 250 บาทเท่านั้น โดยไอเดียนี้เป็นของผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ต้องทำยังไงบ้างลองไปดูกันเลย โดยโพสต์ไว้ว่า เหยื่อหน้าร้อน นานาสาระรู้ไว้ใช่ว่าจะเรียกค่าโง่หรือว่าค่าครูดี อาการแอร์ไม่เย็นมีแต่ลมเหมือนพัดลมธรรมดาออกมาจากช่องแอร์พัดลมคอมเพรสเซอร์ทำงานปกติแต่มีเสียงหึ่งๆ เป็นช่วงๆ อาการแบบนี้เคยเกิดขึ้นแล้วครั้งหนึ่ง เรียกช่างมาซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ที่มีชื่อว่า capacitor ไปตั้ง 1,800 บาท แอร์กลับมาเย็นเหมือนเดิม คอมเพรสเซอร์ทำงานปกติดีจัง แต่คราวนี้เมื่ออาการเดิมกำเริบ วิญญาณแม็กไกเวอร์เข้าสิง อารมณ์อยากซ่อมเอง เพราะเคยเห็นช่างซ่อม แค่ถอดเอาไอ้เจ้าแท่งกระบอกแบบสีเงินในรูปออกมา แล้วเอาของใหม่เข้าไปใส่ก็ใช้ได้แท่งสีเงินที่เรียกว่า capacitor หรือเรียกสั้นๆว่า cap run ครับ เริ่มจากหาข้อมูลของเจ้า capacitor ว่ามีที่ไหนขายบ้าง ถอดซ่อมยากหรือไม่ มีร้านขายใกล้บ้านด้วย มั่นใจปุ๊บก็ลงมือปั๊บ ถอดหน้ากากคอมเพรสเซอร์แอร์ หาตำแหน่ง capacitor ถ่ายตำแหน่งสายไฟที่เชื่อมต่อตัวขั้ว cap run เก็บไว้ดูกันลืม ถอด cap run หรือ capacitor ถอด cap run หรือ capacitor ออกไปเป็นตัวอย่างให้ร้านดู ถึงกับต้องลอง OMG เมื่อรู้ว่าแบบของที่ช่างเปลี่ยนให้คราวที่แล้ว ของผลิตจากจีนราคาส่งแค่ 6-70 บาท ร้านขายอะไหล่แอร์แถวๆบ้านก็แค่100กว่าบาท ปลอเจ้าของร้านบอกของจีนใช้ไม่นานก็ต้องเปลี่ยน ไม่ถึงปีหรอก แล้วเราจ่ายค่าอะไหล่ไป 1,800 บาท คราวนี้เลยได้อะไหล่จากญี่ปุ่นมาแค่ 240 บาท ใช้ได้หลายปีเฮียบอก ได้อะไหล่กลับมาบ้านพร้อมคำถามมากมายว่า 1,800 คือค่าอะไรวะต่อ นำ capacitor ตัวใหม่ที่ได้มา ใส่กับตำแหน่งเดิม ดูรูปที่ถ่ายเอาไว้อีกครั้งเพื่อความมั่นใจ ลองเปิดแอร์ดู ว้าว เย็นฉ่ำเหมือนเดิม ง่ายไหมครับปลอขั้นตอนก่อนซ่อมต้องตัดกระแสไฟไม่ให้เข้าระบบแอร์ก่อนทุกขั้นตอนเลยนะครับ แล้วผมควรจะเรียกเงิน 1,800 บาทที่จ่ายไปคราวที่แล้วว่าเป็นค่าโง่หรือค่าครูดีครับ เรียกได้ว่าเป็นอีกวิธีง่ายๆ ที่ทำให้แอร์ของคุณเย็นขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าใครที่งบน้อยก็ลองเอาไปทำดูกันได้นะ ได้ผลยังไงก็ลองมาบอกกันบ้างเนอะ อย่าลืมกดไลค์และกด See First ของเพจจาม และอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของจามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากจาม .com จ้า เข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันเยอะๆนะ เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลยจ้า